ราศีมีนเจ็ดวันนี้ให้ระวังเรื่องสุขภาพก่อนเลยอันดับแรกหนึ่ง ปวดคอ ปวดเข่า ปวดตา ปวดหัว แน่นหน้าอก หายใจติดขัด สุขภาพไม่ค่อยดีนะ ในวันที่สิบนี้ต้องระมัดระวัง สอง ระวังโทรศัพท์ร่วงหล่นหาย โทรศัพท์เสีย สื่อสารกับใครไม่ได้เลยนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้สองจิตสองใจเกี่ยวกับการงานด้วย มีเกณฑ์จะโยกย้าย คิดจะโยกย้ายงานหรือเดินทางนะคะ ยังสองจิตสองใจอยู่ มีเรื่องให้ตัดสินใจนะคะ เลือกไม่ถูกโลเลนะคะ ในเรื่องของงานนะคะ ช่วงนี้สื่อสารกับใครก็นะคะ ต้องระมัดระวังคำพูดด้วยเช่นกัน มีดวงการเดินทางในวันที่สิบเอ็ดนะคะ ไปมูไปไหว้ไปทำบุญดี ไปทำงานดีค่ะ ราบรื่นค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหรือว่าเป้าหมายของคุณนะคะ ในเรื่องของสายงาน ถ้าคิดจะเปลี่ยนงานโยกย้ายงาน ทำเถอะนะ ยังไง ดีค่ะ ย้ายงานแล้วดี เปลี่ยนงานแล้วดี หรือเดินทางเกี่ยวกับหน้าที่การงานก็จะราบรื่นนะจ๊ะ มีคนแนะนำ มีคนช่วยเหลือ นะคะ วันที่สิบสอง การเงินดีขึ้น สิบสาม สิบสี่ อ่ะ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อ่ะ ดีต่อเนื่องเลยทีนี้นะคะ วันที่ควรระวังก็คือวันที่สิบนะคะ นอกนั้นก็ราบรื่นหมดเลยนะ ตำแหน่งบ้านจะมีคนเอาของกินของฝากมาให้ถึงบ้าน มีคนนำความสุขมาให้ถึงบ้าน หรือจะมีคนมาหาที่บ้านจ้ะ ตำแหน่งบ้านให้โชคนะจ๊ะ ในวันที่สิบหกเนี่ย ถ้าคิดจะเสี่ยงโชคเนี่ยให้เอาบ้านเลขที่นะ หนึ่งสี่สองศูนย์ หนึ่งสี่สองศูนย์นะจะเลขหน้าไพ่ ส่วนสื่อนำโชคก็คือรถยนต์หรือบ้านเลขที่ค่ะ ทำบุญเสริมดวงช่วงนี้นะคะ ทำบุญด้วย น้ำ ทำบุญกับผู้มีพระคุณหรือทำบุญกับโรงพยาบาล นะคะ มีเกณฑ์จะได้เดินทางไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วย หรือจะได้ข่าวคนเจ็บคนป่วย งานยังหนักนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ดีทั้งคนโสดและไม่โสดนะคะ ต่อให้มีปัญหากันนะคะ แต่ก็ถือว่าคนรักคู่ครองเนี่ย ก็ยังทุ่มเทเอาใจใส่คุณดี แต่คุณอย่าใจร้อนอย่าวู่วามกับคนคู่ครองหรือคนรักก็แล้วกันเนาะนะคะ ในเรื่องของลูกหลานบริวารก็ดีค่ะ เสริม เสริมดวงคุณเรื่องของหน้าที่การงานเช่นกันเนาะ อ่ะ ใครคิดจะเดินทางไปไหนช่วงนี้นะคะ ราบรื่นนะ แต่ให้ระมัดระวังระวังเดินหกล้มนะคะ สำหรับของ เอ่อ สีเสริมดวงนะคะ ช่วงนี้ให้ใส่ ขาว นะคะ ใส่แดง หรือติดเขียวนิดหน่อยนะคะ อ่า ชาวราศีมีนนะคะ วันที่คุณจะต้องระมัดระวังไม่ประมาทในการใช้ชีวิตเนี่ย ไม่ว่าในเรื่องของอุบัติเหตุเพศภัยของร่วงหล่นหายสุขภาพและคำพูดอารมณ์ต่างๆ คือวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ไปแล้วจะดีมากๆ มีคนช่วยเหลือ มีคนมาหา มีคนเอาความสุขมาให้ รู้จักเก็บเงินเก็บทองนะคะ อ่ะ ขอให้โชคดี ใครคิดวางแผนจะเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะ อ่ะ ให้ตัดสินใจจะจะหาทางออกได้นะคะ เร็วๆนี้ โดยเฉพาะวันที่สิบจะรู้ว่าคุณต้อง ไปหรือไม่ไปเกี่ยวกับการโยกย้ายงานหรือเปลี่ยนงานนะจ๊ะ อ่ะ การเงินยังถือว่าดีอยู่นะ แต่ระวังเงินล่วงเงินหาย ระวังของมีค่าหาย แล้วก็ให้ระวังสุขภาพนะจ๊ะ โอเคจ้า